ส่งกลับงัวค่ะ ส่งกลับงัวหลวง ขอบคุณมากนะอีกีนะ ไป ไป ไปแล้ว ไปแล่นนำบ่ได้ ย่านลูกแล่นนำนะ นั่นน่ะ มา ขอบคุณมา มันได้ลามนะ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปยากอยู่เด้อ ไปอากี ไปอากี ขอบคุณหลายๆ เด้อ กีเด้อ ไป ไป ไปอยู่บ้านอื่นนั่นล่ะ ไป ไปเฮ็ดบุญรอต่อบ้านอื่นเด้อ ไป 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 กีไป ไป ไป กีไป ไปเร็ว ไปเร็ว เออ แม่ไปบำรุงคน <laughs> ของมันไม่สุดแล้วเนาะ เออ ปิดหัวให้นั้นเนี่ยนะ ไปเลี้ยงคุณแล้วมันยังอุดมสมบูรณ์ ค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณมากมาก ไปเลย อีกี อีกีเอ้ย ขอบคุณนะกีนะ เกียรติถ้าลูกมันแล่นตามน้ำมันหยุดก่อนนะ เบิ่งเหตุการณ์กัน ไป ไป มาแล้วค่ะลูก ลูกเดินนำแท้ เฮ้ย เฮ้ย บ่ไปดอกหล่า บ่ไปดอก อยู่นี่ละเด้อ แล่นไปแล่นนำแม่เด้อ เด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหล่า บ่ไปเด้อเนาะ ขอบคุณบ่ไปดอกเนาะ ขอบคุณอยู่นี่ ไปแล้ว เกียรติไปแล้ว ระวังเกียรติ เกียรติ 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 อย่าเพิ่งไป เกียรติไปแล้ว เกียรติผูกให้แล้วนะ แล่นนำแม่ เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยว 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 เกียรติผูกแม่ไว้ประตูก่อน แล่นนำแม่ลมตึงนะ งัวน้อยก็ลมเด้ สิตะ ออกมา เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยว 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 เออ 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 ธรรมดาเด้อ เอาการอยู่เด้อ ต้องมัดค่ะ ต้องมัดเชือกหน่อยให้ได้นะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ งัวน้อย โอ้ งัวน้อยค่ะ เอาแม่ไปแล้วนะคะ ในต้นแท้นั่นน่ะ ในป่าพุ่นน่ะ คุณเป็นหลาเป็นสาวแล้ว บ่ติดแม่นะ มาของคุณเนาะ โอ้ ของคุณนะ บอกว่าหลีไก่ก็ค่ะไก่แม่ ไป ไปเร็ว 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 น้องคุณ อะจุ๊จุ๊นะ แม่เป็นสาวแล้ว หลานก็เป็นสาวแล้วเนาะ ไป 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 คำคูณไป คุณไม่ไปหรอก คำคูณน่ะ คำคูณโตเป็นสาวแล้ว มั่งมี ดูพี่เขาหน่อยสิลูก มั่งมี หนาวใจพี่เขาหน่อย มั่งมีดูแลพี่เขาหน่อยเร็ว มืดมือค่ะ ค่ะเนี่ย <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้ <laughs> เฝ้างัวอยู่นี่นะ ทางเอาเรื่องมากเลยมันนะ ปล่อยเชือกนี่ก็แล่นจัดนั่นแล้ว ลงโคกกันแล้วเนี่ย นั่นเด้ นี่ค่ะตัวหนึ่ง แม่นี่ก็หึงหวงอยู่ค่ะ อยู่นำกันเนาะ อยู่นำกันแบบว่าเฮาว่าพากไปกะทันหันก็จังว่า ขนาดเราเลี้ยงหมาเลี้ยงหมูมันตาย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวตาย เขายังฮ้องไห้นำคนเด้อนะคะ อันนี้ <laughs> อยู่ๆ ก็มาดึงไปต่อหน้าต่อตา โอ้โห แต่ก็คืนเขาไปก็ดีแล้วล่ะ ทำยังไงมันถึงจะชินซะได้แบบนี้ นะคะ ดูโอ ดูโอเป็นนะ ดูงูได้แบบนี้ นี่หลานเนี่ย หลานเนี่ย หลานน้อย โอ้ย ซีต้าอย่าดื้อนะ ซีต้า เอ๊ะ เอ๊ะ มั่งมี คำคูณ นี่แหละค่ะ เขาบ่เคยคือกันเนี่ย <laughs> แต่ถึงจะสิอยู่ล่ะ แม่เป็นสาวแล้ว เอาแม่ไปหาผู้บ่าวใหม่แล้ว อีหล่าเอ้ย เชือกใหม่แต่ละเนาะ เชือกใหม่ แม่ไปห มะกอกมา เก็บมะกอก มะกอก มะกอก ถ้าอยากมะกอกบอกเด้อ เยอะเลย ตำส้มตำ นี่ก็ของป่า เอ๊ะ เวลาเอาไป เอาไปทางพุ้นไป เอามายังของนี่นะ ไป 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 ไปทางนู้น ไป ไป งัวน้อยก็ย้านคือว่าล่ะค่ะ ทั้งย้านทั้งตื่นเนาะ คุณแม่บ่อยู่ สีตาได้ยุ่งน่ะ เอ๊ะ โอเคนะคะ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ คำคูณค่ะ คำคูณ หลังจากกับแม่ไปได้ประมาณจักถึงครึ่งชั่วโมงไปแล้ว <laughs> กินหญ้าแล้วค่ะ เริ่มกินใบไม้แล้วเนี่ย ว่าคงไม่วิ่งรอบนาน เพราะปลดเชือกแล้วตอนนี้ค่ะ บ่ได้มัดแล้ว บ่ได้ล่ามแล้ว นี่ค่ะ เชือก แต่ก็บ่ทันวางใจค่ะ เพราะว่ายังขยับมาหม่องใหม่อยู่ แต่ว่าหมายถึงบางหันก็ล็อกไว้เนาะ ก็ผูกเนาะ อันนี้บ่ได้ผูกแล้ว นี่ตัวดี <laughs> ตัวดี สองตัวดีนะ เดินนำมา ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวแม่ก็อยู่ทางโน้น แม่ของมันนี่ แม่มั่งมีอยู่ไหม แม่มั่งมีไปกินหญ้าที่ไหนแล้วลูก เข้าไปในป่าอีกแล้ว ดูสถานการณ์ไปเข้ากันค่ะ คือเริ่มกินใบไม้แล้ว แสดงว่า ลืมแล้วมั้ง ลืมไปดิ ซ้ำนี้ เอาหาผู้ชำนาญการ คำคูณ เริ่มกินใบแนวมาห่างค่ะ นี่มาเนี่ยแก้ได้เลยเนาะมันแสบๆเวลาเขาทาแผลจังซี่นะ มีแผลมีบาดแผลหยัง บีบน้ำใส่นะมันแสบเลย แสบเจ้าเด้อ นะ